อากาศที่ร้อนระอุเป็นฤดูกาลที่ต้องโชว์เรือนร่าง ยิ่งฮอต ยิ่งกล้า ความงามสุดเซ็กซี่ที่มาพร้อมหน้าอกหน้าใจ แต่หากไม่พอใจกับหน้าอก รู้สึกหมดหวังรับไม่ได้
อยากได้ค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากได้ช่องอกวีไลน์เป็นความหวังของฉันเลยนะคะ
หน้าอกที่หย่อนยานทำให้ฉันขาดความมั่นใจ
ศัลยกรรมเหรอคะ กำลังคิดหนักอยู่เหมือนกัน แต่เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
เคยรู้สึกกังวลเกี่ยวกับหน้าอกหรือไม่ สายชุดชั้นในชอบตกลงมา บางทีสายมันก็แน่นเกินไป ช่วงฤดูร้อนรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดเพราะเต็มไปด้วยเหงื่อ เราจะแก้ปัญหาทุกอย่างและคืนความมั่นใจให้คุณ ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าอกอีกต่อไป Corset Bra จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ เอาหลัก Corset มาใช้กับชุดชั้นในโพลีโอเลฟินเจล แค่ตะขอชุดชั้นในไม่เพียงพอ สามารถดึงมากที่สุดเท่าที่คุณต้องการ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันแตกต่างมากขนาดไหน ลองดูได้เลยค่ะ สามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้ว หน้าอกเล็กคัพ A แค่ดึงโครเซ็ตก็เห็นผล คัพ C ที่หย่อนยานสามารถรวมหน้าอกให้สวย สำหรับคัพ B ก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหาเช่นกัน ว้าว เยี่ยมมาก ทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าก่อนหลังมันต่างกันขนาดไหน ดิฉันเองก็เคยใช้ชุดชั้นในแบบนี้มาหลายครั้ง แต่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน จริงๆ ดิฉันคัพ A ค่ะ ไม่เคยรู้สึกมั่นใจกับหน้าอกตัวเองมาก่อน แต่พอแค่ได้ใส่ชุดชั้นในคอร์เซ็ตก็สามารถเห็นความแตกต่างได้ทันที เห็นไหมคะ ดิฉันก็มีร่องอกได้ ทำให้รู้สึกเซ็กซี่และมั่นใจอีกด้วย ทุกท่านก็ทำได้ค่ะ ในฤดูร้อนนี้ใส่ชุดอวดความเซ็กซี่อย่างมั่นอกมั่นใจได้แล้ว ชุดชั้นในคอร์เซ็ตอยากทราบไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ ราคาไม่ได้เปลี่ยนเลยมาเป็น10 ปี ไม่สิ ราคามันลดลงมาอีก ชุดชั้นในคอร์เซ็ตเซตนี้ เมื่อซื้อชุดชั้นใน1ชุด แถมฟรี nipple bra ในราคาที่ต้องตกตะลึง จากราคา 2,180 บาท วันนี้ขายเพียง 990 บาทเท่านั้น การนำเครื่องรัดตัวคอร์เซ็ตมาใส่ในชุดชั้นใน สามารถเรียกได้ว่าเป็นชุดชั้นในคอร์เซ็ตเทคโนโลยีใหม่ปี 2014 ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในได้รับเครื่องหมายการรับรองคุณภาพสินค้าจากประเทศเกาหลี เป็นสินค้าที่ทำจากประเทศเกาหลีเท่านั้น ความปลอดภัยและคุณภาพของผลิตภัณฑ์สามารถเชื่อถือได้ ออกแบบโดยคำนึงถึงความละเอียดอ่อน เพื่อความงดงามให้แก่ผู้หญิง พัฒนาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ ผลิตชุดชั้นใน Corset Wolfox เพิ่มฟังก์ชัน ลดราคา เมื่อซื้อชุดชั้นใน 1 ชุด สามารถเลือกสีได้ และเลือกไซส์ได้ เรายังแถม Nipple Bra Black 1 คู่ฟรี จากราคา 2,180 บาท วันนี้ขายเพียง 990 บาทเท่านั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่แสดงในงาน International อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ 02-314-0100 เทคโนโลยีสำหรับหน้าร้อน ชุดชั้นใน Corset ความแตกต่าง 5 มิลลิเมตร เพิ่มการยึดเกาะ บราไร้สายดูเหมือนไม่ได้ใส่ ยึดเกาะแน่น ถอดออกอย่างง่าย ผลิตจากประเทศเกาหลีที่ยอมรับจากองค์การการรับรองคุณภาพสินค้า
ใส่แล้วดูเป็นธรรมชาติมาก ใส่เสื้ออะไรก็รู้สึกสวยและมั่นใจขึ้นค่ะ
ใส่สายเดี่ยวก็สามารถใส่ได้ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยค่ะ
หน้าอกเล็กหรือหน้าอกใหญ่ก็ตาม สามารถดึงเข้ามาให้เกิด V-line สามารถเลือกใส่กับเสื้อผ้าอะไรก็ได้ จะเห็นว่าดูเป็นธรรมชาติ ใหม่ เทคโนโลยีชุดชั้นใน ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพื่อความงดงามให้แก่ผู้หญิง พัฒนาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ ผลิตชุดชั้นใน Corset Wolfox โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ 02-314-0100 โทรสั่งได้เลยวันนี้ ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ